ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้เราก็มารีวิวกระเป๋าอีกแล้วนะ มากับแบรนด์ Kånken เนาะ เมื่อก่อนเราก็อ่านน้องผิดเนาะ เราอ่านว่าเป็นแคนเคนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไป search Google ก็คือสรุปว่าน้องชื่อ Kånken เนาะ ใบนี้ก็คือไม่ได้เป็นใบแรกของเรานะ เมื่อก่อนนะเรามีเป็นรุ่นคลาสสิกเนาะนี่ เป็นสีเหลืองเนาะ กับสีฟ้า ก็คือว่าสมัยนั้นนะคือน้องแบบว่าฮิตมาก แล้วก็แบบว่าปังมากอะน้องมาพร้อมๆกับ Anello อะตอนนั้นคือแบบใครไม่มีไม่ได้อะก็คือว่าเราก็จัดไปเนาะ เรารู้สึกว่าแบบว่าวัสดุน้องอะดีอะแบบว่า สมบุกสมบันพาไปลุยได้อะไรแบบเนี้ย วันนี้เราก็มารีวิวเป็นรุ่นสปริงเนาะ เราอะเล็งมานานแล้ว แล้วก็คือแบบไม่มีโอกาสได้จัด ก็ตอนแรกอะเราอะเล็งเป็นสีเหลืองกับสีแดง แบบว่าชอบมากชอบสีเหลืองกับสีแดงรุ่นนี้มาก แล้วก็แบบว่าสีมิ้นท์อะอยู่ๆไปอยู่มาก็คือสรุปมาได้เป็นสีดำเนาะ ก็คือรุ่นเนี้ยมีสีเยอะมาก ลองไปดูที่ช็อปได้เนาะ แล้วก็แบบว่ามีสีออกใหม่อะน่ารักน่ารักเต็มหมดเลยแบบว่าสีแบบครีมครีม feel แบบ มินิมอลอะแล้วก็แบบว่าสีพาสเทลม่วงเขียวอะก็คือแบบว่า cute เวอร์ก็ลองไปดูได้เนาะ วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะนี่อุ๊ย ว่าน้องใส่อะไรได้บ้างเนาะ อันนี้ก็คือวัสดุเนาะก็คือเป็นแบบว่าวัสดุเดียวกับที่ทำเป็นแบบว่าพวกรุ่นคลาสสิกกับรุ่นมินิเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นกระดุมแป๊กเนาะ ก็คือเหมือนเอารุ่นแบบว่าคลาสสิกมาย่อแล้วก็แบบว่าใส่สายอะคือน่ารักอะคือชอบมาก นี่ ก็คือผ้าน้องก็จะเป็นเหมือนผ้าเหมือนแบบว่าคลาสสิกกับมินิเลย แบบว่า จะแข็งๆนิดนึง อ่ะเราก็จะเปิดเนาะ ก็คือข้างในก็คือเหมือนคลาสสิกกับมินิเลย นี่ ก็คือมีให้เขียนชื่อเนาะ วันนี้เราก็จะมาใส่ของให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ เริ่มแรกเลย 12 Pro Max เนาะ คือใส่ได้ชิลอยู่แล้ว แบบเหลือที่เวอร์ กระจก power bank เนาะ วันนี้เราก็เอา power bank มาหนาขึ้น สเปรย์แอลกอฮอล์ ลิปเนาะ แล้วก็อ่ะ เราอะก็คือเหมือนกับแบบว่าไม่พกกระเป๋าตังค์เนาะ แต่คลิปนี้เราก็จะมาแบบกับแบบว่าใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าถ้าสมมติว่ามีกระเป๋าตังค์มันจะเป็นยังไงอะก็คือเหลือเนาะ อ่ะ เราก็ไปหามาอีกว่าเออว่ามันจะใส่ได้เยอะแค่ไหน คือน้องก็คือใส่ได้เนาะ เนี่ย อ่ะ ใส่ได้เนาะ ก็คือน้องก็จะแอบตุงๆหน่อยแต่คือได้อะน้องแบบว่า เนี่ย ใส่ตุงก็ดีนะน้องก็คือแบบว่าดูแบบว่ามีอะไรขึ้นมาดูแบบว่าหนาๆหน่อย ไม่งั้นน้องก็จะฟีบๆเนาะ ข้างหน้าคือใส่ได้อีกเนาะ นี่ แล้วก็น้องสามารถสะพายข้างปรับความยาวความสูงได้เนาะนี่ อันนี้ก็ยังจะใส่แบบว่าปากกงปากกาหรืออะไรได้อีกเนาะ ข้างหลัง อันนี้ก็ใส่ได้นะฝั่งนี้ วันนี้เราก็มารีวิวน้องให้ดูประมาณนี้เนาะ แบบให้ดูขำๆ สมมติใครแบบว่าอยากได้กระเป๋าจิ๋วๆสะพายใส่ของได้ครบครันเราก็เชียร์เลยนะ คือแบบว่าใครสายแบบว่าสายเดินป่งเดินป่าใส่คู่กับคีอะไรเงี้ยคือเท่อยู่นะ ถ้าถามว่าควรตำไหมเราก็ควรตำจ้ะตำเลยเนาะ ใครสายแบบว่าเดินป่งเดินป่าสายภูเขาอะไรอย่างงี้ไปจ้า วันนี้เราก็มารีวิวประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย